ทะเบียนแล้วนะก็ผมลืมบอกไปนะเนี่ยเขาจดทะเบียนเมื่อวานนี้ เขาได้เลิกจดทะเบียนแต่เลิกแต่งงานในวันนี้นะครับเขาตีตาจองไว้แล้ว นะครับเป็นแก่นชัยแล้วใช่ไหมโสระยา <laughs> เป็นโสระยาแก่นชัยแล้วครับ ครับอ้าวตอบคำถามเมื่อกี้นี้ดิ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ
ครับครับเจ้าบ่าวต้องตอบก่อนละ
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานมงคลสมรสของเราในวันนี้ ก็พอดี ทางเจ้าสาวครับก็คือไปไปไปธุระที่บ้านไปกับพ่อครับอยู่ก็ไปเจอกัน ก็เลยปิ๊งกันเลยครับ
เขาบอกว่าไปช่วยงานที่บ้านใช่ไหมตะกี้นี้ อ๋อไปธุระ มีตัวหนึ่งที่ทำให้เขาเจอกันครับท่านท่านกามเทพ นะครับสายตาเขามองกันก็เลยมีลูกศรพุ่งลงไปตามกันฉุดเลย นะครับใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม อ๋อ แล้วใครเป็นคนเอ่ยก่อนนะ
ผมครับ
อ๋อลูกผู้ชายบอกผมครับ ลูกผู้ชายต้องบอกเขาก่อน แต่ก็ไม่แน่นะผู้หญิงบอกก่อนก็มีเอาละอันนี้ผู้ชายบอกก่อนนะครับเออดีมากเลย ถ้า ถามเจ้าบ่าวว่า ไงเดียว ถ้าแต่งงานไปแล้ว เราคิดจะมีลูกสักกี่คนดี
ก็ตอนนี้ที่คิดไว้ก็สองคนครับ
สองคนอ่ะเจ้าสาวตอบบ้างเจ้าสาวกี่คน
ครับ
สองคนก็ได้ค่ะ
สองคนก็ได้แสดงว่ามากกว่าสองคนก็ได้นะ เอาไหมครับ ปู่กับย่าเอาไหมเนี่ยมากกว่าสองคนอ่ะ <laughs> อ่ะแล้วตากับยายอ่ะ คงคงจะได้เลี้ยงหลานสนุกเนาะ ครับครับ เอาละ เราก็ ซักไซหยอกเย้ามานิดหน่อยนะครับเพราะว่า พิธีกรกับ ผู้บ่าวสาวก็ต่างรุ่นกันไม่รู้จะเอาอะไรมาหยอกกันมากเนาะ <laughs> แล้วอย่างนึงก็เป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ด้วยครับเป็นเด็กดีครับโสระยานี่เป็นเด็กดีเรียนดีเรียนเก่งเข่งวินัยใฝ่คุณธรรม ครับก็ขอให้ทั้งสองคนนั้นมีความสุขความเจริญในชีวิตสมรสนะครับตลอดไปครับ ก็อยากจะให้ ผู้บ่าวสาวนั้นได้ขอบคุณแขกเราก็จะได้เดินลงไปพบปะกับญาติมิตรนะครับ
ก็ ในวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ว่าแขก ไม่ว่าจะเป็นทางอุตรดิตถ์นะครับทาง อำเภอวิเชียรทางนครสวรรค์ทางพิจิตร หรือว่าทางบ้านโป่งเองนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
โชว์หน่อยอ่า
ค่ะ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาอันมีค่าค่ะ มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกร้องกันมากคือเขาอยากเห็นเราอย่างเงี้ย ยืนยันหน่อยยืนยันหน่อยยืนยันหน่อย อ่า
เป็นแขกทางเจ้าสาวนะคะ คืออยากให้หลานเขยเนี่ย ยืนยันต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติว่ารัก ลูกสาวเราขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบไหมคะชอบไหมคะเออตบมือค่ะตบมือ
อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ยืนยันเลย
อ่ายังไม่ได้ยืนยันค่ะเพราะว่าเรายังไม่ประทับใจเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หลานเขยยืนยันก่อนว่าว่ารักแค่ไหนค่ะนะคะอ่ะ
อ่า
นับหนึ่งถึงสามไม่เอ่ย โอเคเหรอนับหนึ่งพร้อมๆกันหนึ่
หนึ่ง
ง สอ
สอง
งสาม
สาม แรงแรงอ้าวโอ้โหหอมแรงแรง
อะไรนะนะ เดี๋ยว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 ค้างก่อนกล้อง
เอาซ้ายกับขวา
กล้องยังไม่กล้องยังไม่พร้อมเดี๋ยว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  นิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงอ่ะค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยภาพเนี้ยต้องขยาย
อันนี้ก็ถ่ายเลย อ่า
อ่ะตบมือค่ะตบมือค่ะ เนี่ยยืนยันแล้ว
อยากตากล้องอีกคนนึงมีตากล้องอีกไหมมีตากล้องอีกไหมมาถ่ายอีก หอมใหม่หอมใหม่ หอมใหม่ อ่า โอ้ยไม้กล้องหนึ่งนะไม้กล้องหนึ่งโอ้ เอาเอาเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวบ้างก็ได้อ่า ใช่ไหมใช่ไหม อ่าเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวบ้างเจ้าบ่าวย่อลงหน่อยก้มลงหน่อยก้มลงให้เจ้าเจ้า เจ้าสาวหอมหน่อย นั่นนะครับนี่แหละทุกคนอยากได้เห็นนะครับแต่ก็อย่าไปเห็นมากกว่านี้เลยเนาะ <laughs> ครับขอบคุณมากครับขอเชิญ ผู้บ่าวสาวตามอัธยาศัยมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ อ้าวใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน มายืนหน้าเวทีเลย อ่าเดี๋ยวจะมีเจ้า